สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับกรณี นะครับมีบ้านแล้วให้คนอื่นเช่า นะครับเช่าแล้วทำการค้า ใครจะเป็นผู้เสียภาษีและเสียภาษียังไงนะครับ ซึ่งการบันทึกจะบันทึกแบบไหนใน LTAX Online นะครับ เรามาดูที่โจทย์ก่อนนะครับตามโจทย์ที่ให้มา ตามโจทย์ที่ให้มาตรงนี้นะครับ นะครับชื่อเจ้าของทรัพย์สินชื่อนายทดลองนะครับนามคุณ ทดสอบ อยู่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่ง ตำบลเมืองเก่าอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับมีที่ดินรหัสแปลงนะครับ ศูนย์ หนึ่ง จี ศูนย์ ศูนย์ ห้า โฉนดนะครับเลขที่เอกสารสิทธิ์ สอง สอง สี่ สาม เก้านะครับหน้าสำรวจ หนึ่งศูนย์สี่เก้านะ ส่วนเลขที่ดินนะครับก็คือเลขที่สี่เก้านะครับเนื้อที่มีอยู่หนึ่งไร่ หนึ่งงานเจ็ด หกตารางวาราคาประเมินอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ในตัวแปลงนี้นะครับตามที่ปรากฏมาในตัวแปลงนี้นะครับก็จะมีบ้านแบบนี้นะครับเป็นตึกสองชั้นตามภาพเลยนะครับ เป็นบ้านตึกสองชั้นนะครับเป็นตึกแถวสองชั้นขนาดสิบสองคูณสิบสองนะครับ สร้างมาแล้วห้าปี แต่ด้วยตนเองนั้นนะครับไม่มีเวลานะครับจึงปล่อยให้นายสมมุติเป็นคนเช่า นะครับชื่อนายสมมุตินะครับเป็นคนเช่า เช่าทำการค้านะครับก็คือขนาดที่เช่าเนี่ย นะที่ทำการค้าคือเช่าทั้งหลัง ขนาดเช่า สิบสองคูณสิบสอง แต่ ส่วนที่ทำการค้านะครับ ก็คือ สิบสองคูณเก้านะอันนี้คือส่วนที่ทำการค้าขายนะครับ ส่วนที่เหลือนั้นนะนายสมมุติเอาใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะส่วนที่เหลือเป็นที่อยู่อาศัย นะดังนั้นนะครับเราจะมาบันทึกใน LTAX Online กัน เราจะบันทึก แบบไหนและใครเป็นผู้เสียภาษีนะครับ อ่ะเราเริ่มต้นนะครับเราไปที่เมนูทะเบียน ทรัพย์สินก่อน ข้อมูลทรัพย์สินนะครับ แล้วค้นหาชื่อนายสมมุติก่อน นายค้นหาชื่อนายทดลองนะครับโทษทีนายทดลอง ซึ่งนายทดลองนี้เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับดังนั้นต้องค้นหาชื่อนายทดลองก่อน เมื่อค้นหาเจอแล้วนะครับเราเลือกตรงด้านหลังนะครับด้านหลังที่เป็นรูปเมนูแก้ไขก่อน ถ้าไม่เจอนะครับเราก็ต้องเพิ่มทรัพย์สินเจ้าของทรัพย์สินเข้าไปใหม่นะครับ แต่นี่เราเจอแล้วนะชื่อเขามีในระบบแล้วดังนั้นเราต้องไม่ต้องเพิ่มนะครับเราก็ไปเลือกแก้ไขด้านหลังได้เลย แก้ไขด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้กรณีที่มีทรัพย์สินหรือมีชื่ออยู่แล้วนะครับเลือกแก้ไข เสร็จแล้วนะครับเรามาดูว่าแปลงนี้มี ข้อมูลหรือยัง ตามนี้นะครับแต่ถ้ามีทรัพย์สินอยู่แล้วเราเลือกแก้ไขด้านหลัง ตรงนี้นะครับเลือกแก้ไขด้านหลัง เราเลือกเลยเลือกแก้ไขด้านหลังนะครับ อ่าตอนนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับแปลงนี้เขามีข้อมูลอยู่แล้ว แล้วก็ราคาประเมิน เราก็ทำการแก้ไขปรับปรุง จำนวนไร่งานวาถูกต้องหรือไม่ตรวจสอบข้อมูลก่อน เมื่อตรวจสอบแล้วนะครับการใช้ประโยชน์ถูกต้องหรือไม่เราจะมาทำการเพิ่มการใช้ประโยชน์ แต่ว่าการใช้ประโยชน์เดิมเราจะลบออกไป อาจจะมีการใส่การใช้ประโยชน์ว่าเป็นเกษตรหรือเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้ เราก็จะแก้ไขและทำการลบ บันทึกใหม่ เราเพิ่มการใช้ประโยชน์เข้าไปเพิ่มการใช้ประโยชน์เข้าไปนะฮะตอนนี้การใช้ประโยชน์ที่เราจะเพิ่มเราเลือกเลยการใช้ประโยชน์ที่เราจะเพิ่มนะครับว่าเป็นการใช้ประโยชน์ลักษณะของ นะครับหลายประเภท ตรงนี้นะฮะ ต้องเป็นหลายประเภท นะครับเพราะว่ามีทั้งลักษณะของการอยู่อาศัย และทำการค้าด้วยดังนั้นเราต้องเลือกหลายประเภท การใช้ประโยชน์ถึงจะถูกต้องนะเลือกหลายประเภทนะครับ เลือกนะครับแล้วก็ ให้เช่าตรงนี้นะครับแล้วกด บันทึกไป ตกลงไปแล้ว อันนี้คือลักษณะของที่ดินนะครับก็กดบันทึกไป แต่ถ้าเป็นของนะครับ LTAX ปกติก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้ แต่ถ้าใครที่มี ใครที่มารวมกับเรานะครับท่านสามารถใช้โปรแกรมเราได้ แล้วคลิกคำว่าดูแปลงแบบนี้นะครับแล้วก็คลิกแปลงที่ดินท่านจะเห็นภาพถ่ายดาวเทียมปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ข้อดีก็คือเราสามารถใช้ Street View ลงไปดูได้ ว่าลักษณะของแปลงเป็นยังไง นี่นะครับก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้เห็นไหมครับก็คือใช้ตัว Street View สามารถตรวจสอบข้อมูลได้เห็นไหมครับดังนั้นนะครับใครที่อบรมกับเราก็จะมีตัวนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็สามารถเห็นตำแหน่งแปลงที่เป็นสีเหลืองแต่ถ้าเราต้องการดูภาพถ่ายดาวเทียมเราก็ปิด ตรงนี้ออก ปิดตรงนี้ออก อ่าเราก็จะ มองเห็นภาพถ่ายดาวเทียม แต่ถ้าเราอยากคลิกที่แปลงเกิดขึ้นมาอีกนะเราก็คลิกตรงนี้ก็จะมีรหัสแปลงเกิดขึ้น อ่าดังนั้นรหัสแปลงตรงนี้ท่านเราก็สามารถเอาไปค้นหาใน LTAX Online เราได้ นะครับเห็นทั้งภาพถ่ายดาวเทียม อ่าเห็นทั้งตัว แผนที่นะครับ แล้วท่านสามารถคลิกแล้วก็สามารถ เปิดขึ้นมาแล้วก็สามารถดู แนว ตัวแผนที่ตำแหน่งแผนที่ได้ว่าระยะการเดินทางเดินทางไปยังไง เห็นไหมครับสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดดังนั้นใครที่ใช้โปรแกรมของเราท่านจะมีแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมไปประกอบด้วย อ่ะโอเคนะครับอันนี้คือกรณีคนที่มาอบรมนะครับเราก็จะมาเพิ่มต่อนะครับ เมื่อเราเพิ่มที่ดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการ นะ เพิ่มสิ่งปลูกสร้าง เพิ่มสิ่งปลูกสร้าง เพิ่มสิ่งปลูกสร้างใหม่ให้เขา เพราะเป็นอาคารหลังใหม่นะครับเราเลือกเลยครับสิ่งปลูกสร้าง แต่นะครับเมื่อเราจะเพิ่มสิ่งปลูกสร้าง อาคารทุกหลังจะต้องตั้งอยู่บนดินเสมอไป ดังนั้นเราจะเพิ่มดินก่อน เสร็จแล้วท่านจะค้นหาด้วยชื่อก็ได้หรือจะค้นหาด้วยรหัสแปลง แบบนี้ก็ได้นะครับเราผมจะค้นหาด้วยรหัสแปลง ก็จะเจอแปลงนั้นขึ้นมาเราก็เลือกเลยนะครับ ลักษณะการใช้ประโยชน์ถูกต้องแล้วว่าเป็นหลายประเภทนะครับลักษณะการใช้ประโยชน์ข้างหลังเขา ว่าเป็นหลายประเภทถูกต้องแล้ว เราก็มาเพิ่มสิ่งปลูกสร้างเลยนะครับลักษณะเป็นตึกแถว ตึกแถว สองชั้นเราก็เลือกตึกแถวสองชั้น เป็นตึก จำนวนสองชั้น ตามโจทย์ ขนาดสิบสองคูณสิบสอง สร้างมาแล้ว ขออนุญาตดูโจทย์อีกนิดหนึ่งนะครับสร้างมาแล้วห้าปี เราก็บันทึกตามโจทย์เลย สร้างมาแล้วห้าปี อีกหนึ่งครั้งนะครับ ข้อดีของตัวโปรแกรมของเรานะครับนอกจากที่จะไปดู Street View แล้วข้อดีนะครับท่านสามารถที่จะ print screen รูปภาพไปประกอบได้สมมติว่ารูปภาพนี้เป็นรูปภาพที่เราต้องการใช้ในการประกอบในการสำรวจภาคสนามท่านก็สามารถ print screen และไปวางใน Paint วางใน Paint เลยนะฮะแล้วก็ตัดเอาเฉพาะรูปที่เราต้องการนะครับโดยการ crop ตัดนะครับเลือกเอาเฉพาะรูปที่เราต้องการแบบนี้ อ่าแล้วก็ กด คัดนะครับอ่าโทษที เลือกเอาเฉพาะรูปที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วก็กด crop ไปนะครับก็จะได้รูปตามที่เราต้องการแล้ว เสร็จแล้วนะครับเราก็ไฟล์บันทึกเป็น เราก็เซฟได้เลย ดังนั้นนะครับเราก็สามารถที่ใช้ ตัว Street View นี้ในการ ดูภาพสิ่งปลูกสร้างได้นะครับเราก็สามารถเลือกรูปได้ ตามที่ผมทำเมื่อกี้นะครับผมก็สามารถเลือกรูปได้ ก็เลือกรูปเข้าไป นะครับ สิ่งปลูกสร้างนะครับ เพราะว่าเนื่องจากการใช้ประโยชน์คำว่าหลายประเภทนี้เราต้องแยกแยะนะครับว่าการใช้ประโยชน์ของแต่ละ สิ่งปลูกสร้างนั้นนะครับใช้พื้นที่ยังไงด้วยนะครับเราเพิ่มการใช้ประโยชน์ของสิ่งปลูกสร้าง ส่วนแรกนะครับส่วนที่เป็นค้าขายนะครับเราต้องเลือกคำว่า อื่นๆที่ไม่ใช่เกษตรหรืออยู่อาศัยนะครับเพราะว่าส่วนนี้คือการค้าขายนะครับเราเลือกเลย อื่นๆนะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับเพราะว่าขายของชั้นล่างนะครับขนาดคือ สิบสองคูณ เก้า นะครับส่วนนี้คือค้าขายนะครับ ก็ลักษณะเป็นของการเช่าหรือใช้เองก็ไม่มีผลนะครับเราก็เลือกเลยเห็นไหมครับอันนี้คือชั้นแรกนะครับเราก็หมายอาจจะหมายเหตุหน่อยว่าตรงนี้คือค้าขาย ค้าขายเพื่อเราจะได้มั่นใจเวลาเราเก็บภาษีเขาเราจะได้อธิบายถูกนะครับค้าขาย ทีนี้ส่วนที่สองนะครับส่วนที่สองนี้นะครับ จะเป็นเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะส่วนที่สองคือส่วนที่เป็นลักษณะของการอยู่อาศัยนะครับ เราเลือกนะครับเพิ่มการใช้ประโยชน์อีกรอบหนึ่ง แต่การอยู่อาศัยนั้นนะครับไม่ได้เป็นบุคคลที่เจ้าของบ้านอยู่เองนะเป็นการให้เช่า แต่เช่าเพื่อการอยู่อาศัยนะครับดังนั้นเราจะเลือก กรณีเช่าเพื่อการอยู่อาศัยนี้หรือเป็นการเช่ารายเดือน นะครับเราจะเลือก สองขีดสาม นะครับคือเช่าเพื่อการอยู่อาศัยเราเลือกเลย สองขีดสาม นะครับเราก็เลือก ชั้นที่หนึ่งถึงสองเลยนะครับตรงนี้เราไม่ต้องใส่ว่าชั้นที่หนึ่งหรือชั้นที่สองเราไม่ต้อง แยกนะครับเพราะว่าเนื้อที่ชั้นที่หนึ่งก็ยังเหลืออยู่ ส่วนชั้นชั้นที่สองนั้นก็อาจจะเหลือเต็มดังนั้นโปรแกรมก็จะคิดคำนวณส่วนที่เหลือมาให้ด้วย ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่นะว่ากว้างคูณยาวไม่ต้องไปใส่แล้วเพราะโปรแกรมคำนวณเนื้อที่ที่เหลือมาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดตกลงไป ครับเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับเมื่อการใช้ประโยชน์ครบแล้วเราก็กดบันทึกได้เลย วิธีการบันทึกนะครับกรณีให้คนอื่นเช่าทำการประกอบการค้า และก็อยู่อาศัยด้วยนะครับก็คือเป็นวิธีการ ตามที่อธิบายมาดังกล่าวนะครับ ดังนั้นท่านสามารถ นะครับทบทวนจากวิดีโอนี้ได้เลยนะครับท่านที่อบรมไปแล้วก็สามารถทบทวนตามวิดีโอได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ